เพราะฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญกำลังเครียดหนักนะครับนะปล่อยให้เขาเครียดไปนะครับพรรคก้าวไกลก็ทำงานของเราปกตินะเชียร์กันไปทำพี่น้องประชาชนปกตินะครับปล่อยให้ศาลรัฐธรรมนูญเขาเครียดปล่อยให้สลิมหรือคนที่ไม่เห็นด้วยกับพรรคก้าวไกลเขาเครียดไปเราก็มีความหัวเราะยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับสนับสนุนพรรคก้าวไกลร่วมกิจกรรมกับพรรคก้าวไกลที่กำลังจะมีเกิดขึ้นใกล้บ้านท่านนะครับเนาะแล้วก็ไปเป็นสมัครสมาชิกมีกิจกรรมเพิ่มมากขึ้นนะครับรับรองว่าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับมีความสุขนะครับไม่ต้องไปรอนะครับส่วนเขาจะยุบไม่ยุบปล่อยให้ปัญหาเป็นของเขานะครับเพราะตอนนี้ทีแรกเขาจะยุบไม่ยุบเขาจะรอแต่ตอนนั้นมีข้อกฎหมายว่าเขาจะเอาข้อกฎหมายข้อไหนมายึดยุบพรรคเนี่ยเพราะไม่มีกฎหมายรับรองเขาเขาจะเครียดนะครับแต่ถูกสั่งให้ยุบแต่ว่าไม่รู้จะเอาข้อกฎหมายมายุบปล่อยให้ความเครียดเป็นของเขาให้พวกเขานะครับนะคุณออมนะครับคนของพรรคก้าวไกลเรายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับมาทำการเมืองให้สนุกแบบติดตามช่องนี้ก็พอนะครับนะสบายๆนะครับเนาะ นะชัดเจนนะครับเนี่ยส่วนพวกนั้นเขาพิมพ์